อ่ะทำไม
ก็เศรษฐาไปชวนเทสลามา
<laughs> เอาทำไม
อะไรอะไรก็เศรษฐานะเนี่ยคุณบีเนี่ยก็นี่พอเศรษฐาเขาไป conference call
เออ ชอบ mention ถึงท่านจังนะ
ก็นี่คือเรื่องจริงคือคุณเศรษฐาเนี่ยเขาไปไป conference call กับอีลอนมัสก์ ก่อนที่เทสลาจะประกาศผลประกอบการแต่คุณเทสแต่เศรษฐาไม่เกี่ยวนะ <laughs> margin ก็ปรับตัวลดลงแสดงให้เห็นถึงอะไรแสดงให้เห็นถึงยอดขาย durable good ที่คุณเห็นบอกว่า retail sale บ้านขายดีอะไรพวกเนี้ยมันมีส่วนที่ยอดขายมันแย่จริงๆคือเทสลาแล้ววันนี้รถไฟฟ้าเนี่ยมันขายแย่มากนั่นคือที่มาว่าทำไมรถไฟฟ้าบ้านเราเมื่อวานได้ข่าวว่าเนต้าวี
อืม
ลดอีกห้าหมื่น
ไม่
เริ่มต้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แต่แต่การที่ EBITDA margin หายไปแบบนี้มันแสดงว่าตลาดนี้แข่งขันกันแรงมากเลยนะ
แรงมาก
อืม
เทสลาเป็นบริษัทที่มี margin ลดลงนะคือผู้ผมเห็นดูหลุยส์วิตตองแอร์เมสปาเต้อะไรพวกเนี้ย ต่อให้รายได้เขาลดลงรายได้เขาลดลงจริงนะครับแต่ margin เขาไม่ลงแต่เทสลาเนี่ย margin ลงด้วย อันนี้เป็นเพราะมันเป็น durable good ไง
Red Ocean นะเนี่ย
เป็น durable good แล้วการแข่งขันเริ่มสูงขึ้นอันนี้ก็เอามาให้เห็นอีกอันหนึ่งว่าผลประกอบการไตรมาสสามที่ออกมาของเทสลาไม่ดีเลยและคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวหุ้นเทสลาก็จะลงก็ขอแสดงความยินดีกับกองทุนอาร์ค ไปไปเลือกเขาคงฟังภาษาอังกฤษ
เจ๊เขาชื่ออะไรนะ
เคที่วูด
เออเคที่วูด
เคที่วูดเป็นไม้ นะครับก็เป็นเคที่ไอออน จะแข็งแกร่งมากกองทุนเขาเขาอาร์คกันด้วยอาร์คกองทุนอาร์คอาร์คแปลว่าอะไร
อา
ไม่เขา perform ดีในอดีตนะครับตอนนี้เขาเดินจนอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่เอามาแชร์ให้ฟังว่ามันมีโอกาสที่ตลาดหุ้นยังอยู่ในช่วงขาลง
อ่าฮะ
แต่เป็นการลง เพื่อเป็นโอกาสไม่ใช่เป็นการลงเพื่อความกลัวปีที่แล้วเนี่ยผมมองว่าขาลงให้กลัวปีนี้ลงให้เห็นเป็นโอกาสอย่ากลัวจงโลภเมื่อคนอื่นกลัวจงกลัวเมื่อคนอื่นโลภผมดีใจมากเลยที่เห็นนักวิเคราะห์หลายคนออกมาบอกว่า พันหนึ่งร้อย จุด
นั่นเริ่มกลัวกัน
ผมชอบตอนที่ผมบอก
ชอบ
พันสี่ร้อย ทุกคนก็บอก สองพัน
เออ
วันนี้ทุกคนบอก พันหนึ่ง พันหนึ่ง
เออ
ผมบอกได้เลยว่าปีหน้า bottom ปี สองพันยี่สิบห้า
เออ
พันแปด
โอ้โห
ว้าว
ดูกดดัน
จดไว้จดไว้
จดไว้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 
บอกแล้วอย่าพูด
จดไว้
กดดันตัวเอง
จดไว้
กดดันตัวเอง
ไม่อันนี้ต้องให้เครดิตหัวหน้านะเพราะหัวหน้าเนี่ยพูดตั้งแต่ปีมาโวแล้ว
เอออ่าแล้วนี่ก็พูดใหม่รอบปีหน้า
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
bottom
อ่า
ปี สองพันยี่สิบห้า new high
อ่า
โอ้
ลั่นวาจาไว้แล้วนะ อืมแล้วคุณตาลมาไม่ทันปีที่แล้วพี่ก็ตอนปีที่แล้วเนี่ยพี่กวีบอกเลยเซ็ตพันสี่
อืม
จริงๆจริงๆมาแล้วลุ้นกันอ่าวันนี้แนะนำอะไรหนึ่ง
วันนี้วันนี้ก็เชียร์เก็งกำไรในกลุ่มเอ่อ
เอส ซี บี
ไม่ไม่เชียร์กำไรเก็งกำไรในกลุ่มน้ำมัน น้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้น
ช่วงนี้กินเจใช่ไหมครับ
ทำไมครับ
พูดโกหกบาปมากเลยใช่ไหมครับ
เปิดเปิดผิดเลยเปิดทันเปิดทันเลข
เปิดเพลงโอ้
จะเปิด paper จะเปิด paper
โอ้ยหนึ่งเอ้ย
กำลัง
รู้หมด
ดีนะไม่เป็นอย่างอื่น
รู้หมดว่าก่อนเข้ารายการฟังเพลง
แบบช่วงนี้กำลังแบบอารมณ์ดี
อย่างเลย